สวัสดีครับ ผมสัปดาห์นี้อยากจะคุยเรื่องของการศึกษาทางตรง ซึ่งเป็นเทรนด์ของคนรุ่นใหม่ เด็กๆเยาวชน คนที่เรียนในมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่ก็จะ90%ก็จะเรียน เพื่อค้นหาศักยภาพที่อยู่ในตัวเอง แล้วก็มาประกอบอาชีพ หรืออยากจะเป็นอะไรเขาก็ไปอย่างนั้นเลย อันนี้เป็นเทรนด์ใหม่ของไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกเลย ตัวอย่างที่มีเยอะแยะมากมายในโลกนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ที่เขาทำแบบนี้ ตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือตัวอย่างเรื่องกีฬา ดนตรีกีฬาศิลปะ ดนตรีก็ประเภทดนตรีก็ลลิสาคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากซึ่งเป็น ถ้าในทางวิจัยถือว่าเป็น sample ตัวอย่างที่อธิบาย แนวคิดนี้ได้ดีก็คือว่า เขาเป็นแรปเปอร์อันดับหนึ่งของโลกนะฮะลลิสาเด็กสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์ต้องระบุชื่อเขาเลย เขาไม่ได้ไปเรียน ในขั้นตอนปกติที่เป็นการศึกษาปกติก็คือแบบทางโค้ง คือเรียนเด็กเล็กอนุบาลประถมมัธยม จบอุดมแล้วไปเป็นแรปเปอร์ไม่ใช่เลย แต่เขาไปเป็นแรปเปอร์ตั้งแต่เท่าที่ผมทราบมีข้อมูลมาก็คือตั้งแต่ยังไม่ได้จบม.6 เลยเขาไปเป็นแรปเปอร์ไปเรียนแรปเปอร์ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยความรักด้วยความสนใจด้วยความอยากจะเป็นของเขา แล้ววันนี้เขาประสบความสำเร็จในการเป็นแรปเปอร์ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นการแรปเปอร์ของโลกเลย เป็นแรปเปอร์ที่ได้รับรางวัลสุดยอดของโลกเป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุด ในวงการ ดนตรี ศิลปะ นะฮะ ที่เรียกว่า art เนี่ยนะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างทางด้านกีฬามีเยอะครับไม่ว่าจะเป็น โปรเมโปรโมโปรจีน โปรซิม300หรือ ไปทางวอลเลย์บอลนะฮะบุ๋มบิ๋มบีม อัชรา พรคงยศพวกนี้นะฮะ หรือไปทางฟุตบอลก็เจธีรทรอันนี้คือตัวอย่างนะที่เขาไม่ได้เรียนให้จบเด็กเล็กอนุบาลประถมมัธยมอุดมแล้วค่อยไปเป็นนักกีฬา เห็นไหมมันจะมีประเภทนี้เยอะ แล้วก็มีคนที่เป็นคนหนุ่มสาวที่ ไปเรียนมหาวิทยาลัยก็จริงแต่เรียนเพื่อค้นหาว่าเขาจะทำอาชีพอะไรได้ หลายคนเขาประสบความสำเร็จในการทำมาหากินเป็นนักธุรกิจ ประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์ เยอะแยะมากมาย ในขณะเดียวกันก็มันก็เป็นเหมือนวิธีการเรียนอีกแบบหนึ่งของโลกในยุคหลังโควิดมาว่าการเรียนแบบนี้มันไม่จำเป็นจะต้องไปคอยให้จบปริญญาเหมือนเดิมละ มันจะต้องให้มันจบ อะไรก็ได้ที่เขาอยากจะเป็น เรียนอะไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ที่เขาอยากจะเป็น ระบบการศึกษาของประเทศเราไม่ได้มีระบบแบบนี้ ใครจะทำก็ต้องทำเลย ใครอยากจะเป็นก็ต้องเป็นต้องเสียสละ คือในโบราณที่บอกว่าให้เรียนเก่งๆจบมาจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเนี่ย ไม่มีอีกแล้ว อันนั้นเป็น แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่1มาถึงฉบับที่12ไล่เรื่อยลงไป สมัยนั้นเราต้องการผลิตให้คนเนี่ยไปรับใช้แผ่นดิน เราจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่แผน12ไล่เรื่อยลงไป11 10ไล่เรื่อยลงไปเนี่ย ก็จะมีโรงเรียนที่ผลิตคนขึ้นมาเป็นราชการเยอะ โรงเรียนครูใช่ไหม โรงเรียนทหารโรงเรียนตำรวจโรงเรียน พยาบาลโรงเรียนแพทย์ใช่ไหมโรงเรียนนายอำเภอ เป็นอย่างนี้เพื่อผลิตคนเข้ามารับใช้แผ่นดินแต่ว่า หลังแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของชาติฉบับที่13หลังศตวรรษที่21หลังโควิดเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกที่เป็น Change the World เนี่ย แทบจะเรียกได้ว่า คนไม่ได้ต้องการเป็นแบบนั้นคนต้องการที่จะเรียนอะไรก็ได้ที่มีอาชีพมีรายได้และมีงานทำ คนเป็นจำนวนมากนะโอเคผมยอมรับว่ามีจำนวนหนึ่งต้องการปริญญาจำนวนมากเลย ที่เขาไม่ได้สนใจว่าจะได้ปริญญาหรือเปล่า แต่เขาสนใจว่าเขาเรียนอะไรเขาจะประกอบอาชีพแล้วเขาประสบความสำเร็จนี่คนรุ่นใหม่นะคนรุ่นปัจจุบันนี่นะ ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไปดูที่มหาวิทยาลัยจะรู้ดี มหาลัยจะเป็นอย่างนี้หมดเด็กๆเขาเจออาชีพเขาก็จะไปเรียน อาชีพนั้นแล้วก็ไปประกอบอาชีพนั้นแล้วทุกวันนี้มันเรียนรู้ได้ง่ายครับมันเรียนรู้ผ่านทั้ง โลกไซเบอร์ ทั้ง Google ทั้ง Face ทั้ง Line ทุกวันนี้ก็มีแชทใหม่ขึ้นมาเป็นโลกคำตอบที่ง่ายมากเลย มันอยู่ที่ว่าใครจะค้นพบศักยภาพ ที่ผมชวนคุยมาเนี่ยก็เพื่อที่จะบอกว่าระบบการศึกษาของเราต้องเป็นระบบที่เอื้อให้เกิด การเรียนแบบนี้ การเรียนที่เป็นทางตรง การเรียนที่พุ่งเป้าไปที่ผู้เรียนเมื่อผู้เรียน จบการศึกษาขั้นพื้นฐานพื้นฐานก็คือจบม.3 มาสมม.3 เหมือนกันหมดแล้วเนี่ยเขาจะไปอะไรต่อเป็นอีกเรื่องของเขาเลย เขาจะเป็นช่างยนต์ช่างกลช่างไฟฟ้าตามทฤษฎีพหุปัญญาโฮเวิร์ดการ์ดเนอร์ ก็ไปเลยไม่ต้องมาคอยให้จบปริญญา เขาจะเป็นนักฟุตบอลวอลเลย์บอลดนตรีกีฬาศิลปะเขาก็ไป เขาอยากจะเป็นแพทย์ ทหารตำรวจ ครูก็ไปของเขา ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าระบบการศึกษาจะต้องออกแบบเพื่อจะให้คนเนี่ยได้มีโอกาสทำอย่างที่ตัวเองอยากทำคิดอย่างที่ตัวเองอยากจะคิดระบบแบบนี้คือระบบที่โลกกำลังเดินทางไป และประเทศไทยก็อยู่ในเส้นทางนี้ครับเราไม่อาจจะปฏิเสธเรื่องนี้ได้ครับเราปฏิเสธอย่างไรเนี่ยระบบมันจะต้องมีระบบการศึกษาที่จะต้องมาเข้าเด็กเล็กอนุบาลประถมแข่งกันมัธยม แล้วไปเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่ละมหาลัยทุกวันนี้ก็เจ๊งไปเยอะนะฮะ โรงเรียนวิทยาลัยเอกชนก็เจ๊งไปเยอะนะครับเพราะกระแสที่ผมพูดถึงนี่นะครับ ครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อครับว่าเราจะเดินต่อไปได้อย่างไร นอกจากเรามี channel หรือช่องทางให้คนที่เขาอยากได้การศึกษาทางตรงได้เดินไปพัฒนา รัฐจะต้องทุ่มเทอะไรบ้าง รัฐจะต้องลงทุน เพราะที่สุดรัฐจะได้ประโยชน์ประเทศได้ประโยชน์นะครับ อย่างลลิสาอย่างเจ อย่างโปรจีนโปรโมโปรเมเหล่านี้รัฐคือประเทศเราได้ประโยชน์จากเขา รัฐจะลงทุนอะไรต่อไปครับ เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ